มันยังนอกพี่น้อง
โอ้ยมาเอาโชคลาภน้ำลุงพันน่ะเนาะงวดที่แล้วเพิ่นบอกอยู่หม่องกอไผ่น่ะสี่เจ็ดเจ็ด
นั่นนั่นนั่นปาดทั่ว
นี่งวดนี้
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น
สวัสดีครับ ขอนำท่านสู่ช่องรอยซับน้ำสุกเลขเด็ดน้ำสุกมื่อนี้มาพบกับลุงพันสื่อสัมผัสโอแหงวดที่ผ่านมาเจ็ดเจ็ดเข่าสองโตมื่อนี้เลยมาตามต่อเพื่อสินำตัวเลขไปเสียงโศกเสียงได้งวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหากท่านผู้ชมกับมาแล้ว เอฟ ซี กับมาแล้วคนละไลค์คนละแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดในการจัดงานต่อไปมาหอดมาถึงแล้วไปพบกับลุงพันสื่อสัมผัสปูแห่ได้เลยครับ
สวัสดีครับลุงพันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะลุงพัน
ไหวคือนักมวย
อืม
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รวมาม
เออ
น้ำมีหลาย
ฮะ
ผู้ใดมาแน่มือนี่หลายแท้
แต่คนมันยังนอกพี่น้อง
โอ้ยมาเอาโชคลาภน้ำลุงพันน่ะเนาะงวดที่แล้วเพิ่นบอกอยู่หม่องกอไผ่น่ะสี่เจ็ดเจ็ด
เมียน
แล้วว่าดี
ฮะ
หอยวงน่าหลายนั่นไง
อันที่ให้มองกอไผ่นะ
สี่เจ็ดเจ็ด
เออแต่ว่ามาให้มองนี่
อืม
สี่สี่
ลองมึงคนนี้เพิ่นสิ
ซื้อกับปูแหซื้อกับยาขันทองเด้อเพิ่นใส่ตัวใดงวดนี้เด้ออาจารย์
ได้ฝันแน่บ่
ฝันบ่งวดนี่มีความฝันบ่
นี่
ฝันมาได้อาจารย์
ฝันว่าจังได
เขาเลยตัวนี้
ปูแหเขามาตัวนี้เอานั่งสมาธิซื้อกับเพิ่นเบิ่ง
บอกเลขเลยครับผม
ม่วนม่วนเด้อ
มนมนขอโชคขอลาบเด้อปู่เอ้ย
ตัวใดล่ะ
โอ้ยเนาะซื้อแล้วเสาปูนเด้อปูทางคุณ
มาแห้งกูกำลังเขา
เขาแห้งคือเขา
มาได้ดีเด้องวดนี้
ขอสามตัวตรงๆเด้อ
นั่นนั่นนั่นปาดทั่ว
นี่งวดนี้ไหม
สามหนึ่งศูนย์
ฮะ
สามหนึ่งศูนย์
สามหนึ่งศูนย์
เอาเอาขึ้นนะเอาขึ้นนะ
เขาแห้งเนาะ
เป็นจังไดปูเป็นจังได
มายามใดเจ็บตัวน้ำนั่น
เจ็บ
ทีบ
เออ
ทีบเขาบนใดล่ะ
บ่
มองเก่าสุงวดสุงวด
เขียวหักเลยประเทศนี้
เก่าหัก
ทีมนี่แขวหักแล้ว
สามหนึ่งศูนย์
เดี๋ยวนั่งนั่งดีๆก่อนบัดนี้
ตัวเดียวนี่บ่เพิ่นให้แท้นี่บ่
เออ
ปูแห่เข่าสามหนึ่งศูนย์
เป็นจังได
เข่ายังแห้ง
เจ็บเดือดทั้งหมดคอย
อืม
บ่เห็นแตะมุด
เขาเพิ่นเยอะจะเพิ่นจังให้สาม
สามหนึ่งศูนย์
เพิ่นมาตะโกนบอกว่าเพิ่นจังได
เลย
เพิ่นทีบแล้วเพิ่นบอกเลย
เป็นบอกเราใส่ตีนยันเลยบอก
ตัวเดียวเลย
แคนแคนเลยเนาะแคนแคนเลยบ่ สามหนึ่งศูนย์แคนแคนเลยบ่
เออเขียน
แคนเลยโอ้เป็นไงท่านเอ้า
ขอให้ถือเรื่องวันนี้
งวดนี้เขาให้ถือเด้อ
เออ
บ่แม่นมันสิตามงวดที่แล้วบ่ล่ะ
เจ้าถืออะไรกันหน่อย
ฮะ
ถึงทั้งหมด
ถูกตะหมุด
เออ
เอา
แม่นบ่นี่ตัวนี้บ่
สามหนึ่งศูนย์บอกไง
ถือบ่
เอา
ห้าม
ตะโกนบอกพี่น้องเบิ่งว่าเพิ่นให้ตัวใดตะโกนบอกพี่น้อง
พี่น้อง
เออ
อืม
มึงจะขอรับผมเด้อ
เออ
ถึงทั้งหมดเด้อสามหนึ่งศูนย์
สามหนึ่งศูนย์
สามหนึ่งศูนย์หนึ่งบน
สามหนึ่งศูนย์บน
ศูนย์บน
ข้างล่างนี่ตัวไหนข้างล่างอยากได้
ข้างล่างมีบ่
ประมาณสามศูนย์
สามศูนย์
สามศูนย์
ข้างล่างสามศูนย์
ล่างสามศูนย์บนสามหนึ่งศูนย์
ต้องตึกตรงเลยต้องตึกเลยเลย
เลขออกแท้บ่ตัวนี้สิออกแท้บ่ตัวนี้
เอาใจทั้งหมด
ออกแท้บ่
ตึกไงคอยเด้อที่บาท
ออกแท้บ่ตัวนี้สิได้มันสิออกบ่เลขนี่
เอาต้องมามาคอยเนาะมาคอยใจ
เอาบัดนี้ให้เพิ่นถือให้เบิ่งนี่ถือถือถือบ่นี่
ต้องพอไง
ถือบ่
ไหนโซนอาจารย์
บอกดังๆเด้อบอกอ่านดังๆนำอ่านได้แล้วก็โซ่
เอาบอกเพิ่นบอกเพิ่นเลขสองตัวใดบอกเพิ่นติล่ะ
บ้านจะขอลูกครับ
เออ
ที่ที่ตะมุดเด้อ
อืม
สามหนึ่งสองสาม
เอา
ว่าไปทั่วแต่บัดนี้
สามหนึ่งศูนย์
เออ
สามหนึ่ง
สามหนึ่งศูนย์
สองตัวเด้
สามศูนย์
ไหนโซ่มั้ง
ตะมุดเด้อ
เออเออโซ่
คน เดียวคนเดียว
โซ่ให้พี่น้องโซ่ให้พี่น้องเออ
หันมาหันมา
โซ่โซ่โซ่
โอ้สีแดงครึ่งเลย
สุดยอด
ยังมา
เห็นเห็นเห็น
เอาสามหนึ่งศูนย์สามศูนย์
สามหนึ่งศูนย์บนสามศูนย์ล่าง
ว่าแห้งว่าแห้งนี่บ่
เนาะ
เออสามหนึ่งศูนย์เนาะ
สามหนึ่งศูนย์
สามหนึ่งศูนย์
คือแค่บ่
เธอจำศูนย์หนึ่งล้าง
อ๋อสามศูนย์เลขล่าง
โอเคตัวนี้จบละ
อายกโชว์ไหมนะคะ
เอาให้โชว์เบิ่งให้
โชว์เบิ่งคักๆนะคะค่ะ
จบมอ
สามหนึ่งศูนย์บนสามศูนย์ล่างค่ะ
สมุนติริ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สามหนึ่งศูนย์สามศูนย์